เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX Legend 250 Twin นะครับผมปี 2020 เลยนะฮะ คันนี้แต่งจัดทรงมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ สไตล์เท่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับผมมีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะครับผมเท่ๆเลยนะครับผม เครื่องเดิมนะครับจากโรงงานนะ 250 cc นะครับผมระบบหัวฉีดนะ ท่อเนี่ยเป็นท่อแต่งนะครับผม สองสูบออกคู่เลยนะ รถเท่ๆแบบนี้อย่าให้พลาดนะ ไฟหน้าแต่งนะครับ มีสปอตไลท์มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับลูกค้าเจ้าคันนี้คือสวยจริงๆเลยนะฮะรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับ เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะ แล้วเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะ ได้โช้คของ YSS มาด้วยนะครับ เดิมจากโรงงานเลย ทำท้ายยูมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เจ้าคันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผม เลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับผมอยู่ที่ 33,000 โลนะครับ ลูกค้าเรามาฟังเสียงท่อแต่งกันหน่อยดีกว่านะฮะ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะ เสียงดุๆโหดๆเลย จะประมาณนี้เลยนะครับผมเจ้าคันนี้นะฮะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะครับ ลูกค้าขายอยู่ที่ 38,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย